ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีในบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดย อาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อ น้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เจริญพรญาติโยมทั้งหลายท่านผู้ฟัง ที่อยู่ทั่วสารทิศ ไม่ว่าจะฟังผ่านวิทยุหรือฟังผ่านในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ตาม นะถือว่าเรากลับมาพบกันยามเช้าๆนะ หลังจากที่หยุดไป2วันก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ท่านเจ้าที่ให้หยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะวันนี้วันจันทร์ก็กลับมาพบกันเจอกัน กลับมาทำหน้าที่ นะเหมือนที่เคยทำเป็นปกติ ก็ถือว่าในช่วงเวลาหนึ่งได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่โยม นะและอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะมีโอกาสได้ทำหน้าที่ แบบนี้เนี่ย นะ เราได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ลักษณะอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะทำได้อีกนานแค่ไหน ก็เท่าที่สามารถจะทำได้แล้วกัน นะไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน หรือไม่นานแค่ไหนก็ไม่รู้ล่ะ นะแต่ว่าในขณะที่เรามีโอกาส อย่างที่อาตมากล่าวว่า ก็ทำสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์โยม หยิบยกในสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์ที่จะนำมากล่าว ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็หยิบยกขึ้นมา ส่วนหยิบยกขึ้นมาแล้วจะถูกใจท่านผู้ฟังหรือไม่นั้นไม่อาจคาดเดา แต่อย่างน้อยย้ำว่าการได้ทำหน้าที่ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนที่จะเข้าสู่รายการโยมจะหยิบยกคติธรรมนะถือโอกาสประชาสัมพันธ์ก่อน ว่าวันที่ 22 กรกฎาคมเวลา 14 นาฬิกา หรือว่าบ่าย 2 โมง เวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมง นะเราจะมีกิจกรรม หนึ่งในกิจกรรมที่จะพูดถึงนั้นก็คือ การแจกข้าวสาร นะจำนวน 500 ถุง ถุงละ 5 กิโล ย้ำว่าวันที่ 22 โยม วันที่ 22 กรกฎาคมเวลาบ่าย 2 โมง จะมีการแจกข้าวสาร อาหารแห้ง แต่อาหารแห้งนี่ ไว้นู่นเลยโยม ช่วงงานกฐินแต่ว่าวันที่ 22 ที่แจกข้าวสารอย่างเดียว จำนวน 500 ถุง นะสำหรับให้คน 500 คน ดังนั้นเมื่อ มีการแจกเนี่ยเชื่อว่าจะมีญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเดินทางมารับข้าวสาร จำนวน 500 ถุงเนี่ยจากทั่ว สารทิศโยม เพราะว่าเริ่มมีคนสอบถามแล้วว่า จะแจกข้าวสารวันไหน เวลาอะไร พระโยมก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมมารับข้าวสาร ในวันที่เราแจก ก็คือวันที่ 22 เวลา 14 นาฬิกาย้ำว่าวันที่ 22 เวลา 14 นาฬิกา ก็คือมีการแจกข้าวสาร จำนวน 500 ถุงถุงละ 5 กิโลกรัม นะเท่ากับว่า ถ้าคิดเป็นจำนวนกิโล นะ500 ถุง ถุงละ 5 กิโลก็เท่ากับ 2,500 กิโล นะ 2,500 กิโลก็ 2 ตันครึ่ง นะเดี๋ยวช่วง งานกฐินก็แจกอีก 5 ตันก็คือ 1,000 ถุง แต่ช่วงงานกฐินเนี่ยมีเจ้าภาพ นะมีเจ้าภาพที่จะ บริจาค ก็คือเจ้าภาพกฐินนั่นแหละ เห็นว่าวัดสวรรคารามนั้น นะทำบุญด้วยข้าวสารเนี่ยบ่อยครั้ง งานกฐินปีนี้เขาก็เลยเกิด นะความตั้งใจว่า จะแจกข้าวสารในงานกฐินด้วย นะจำนวน 1,000 ถุง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา กับท่านเจ้าภาพเจ้าทานดังกล่าว เอาโยมมาคติธรรมเนาะ ที่จะหยิบยกให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะคติธรรมที่ จะหยิบยก ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังโยม เขาบอกว่าถ้าคุณมีเจตนาที่บริสุทธิ์ คุณจะไม่สูญเสียใคร แต่ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ไม่จริงใจ พวกเขานั่นแหละที่จะเสียคุณ รู้จักกับรู้ใจความหมายมันต่างกัน นี่คือสิ่งที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น ที่จะกล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังยามเช้าๆนะเขาบอกว่าถ้าคุณมีเจตนาบริสุทธิ์คุณจะไม่สูญเสียใคร แต่ถ้าคุณเจอคนไม่จริงใจ พวกเขานั่นแหละที่จะเสียคุณ รู้จักกับรู้ใจความหมายมันต่างกัน ญาติโยมทั้งหลาย นะจริงๆแล้วถ้าทำอะไร ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์เนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบกับใคร ถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ จะไม่ส่งผลกระทบต่อใครต่อผู้หนึ่งผู้ใด ย้ำว่าถ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราจะไม่สูญเสียใคร ไม่กระทบผู้หนึ่งผู้ใด แต่ในทางตรงกันข้ามญาติโยมทั้งหลายแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับบุคคลใดก็ตามเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจนี่นะ ไม่มีปัญหาเราจะไม่สูญเสียใคร แต่ในมุมมองกลับกันถ้าหากว่าเราเนี่ยมีเจตนาที่บริสุทธิ์แต่ดันไปเจอกับคนที่ไม่จริงใจ โยม เมื่อเจอกับคนที่ไม่จริงใจเนี่ยสุดท้ายเนี่ย บุคคลเหล่านั้นนี่แหละ นะก็จะสูญเสีย คนที่จริงใจอย่างพวกเรา ไม่ต้องอะไรเลยโยมเมื่อหลายวันก่อนนี่ อาตมามี จะบอกว่าเป็นลูกศิษย์ก็ไม่เชิง เคยรู้จักกัน นะ เคยรู้จักกัน ปรากฏว่า ขอความช่วยเหลือ เรียกว่าทำกันเป็นขบวนการโยม ขอความช่วยเหลืออาตมาไม่ได้มาก นะอาตมาเห็นว่า กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วสิ่งที่เราจะพอช่วยได้เนี่ย เราก็น่าจะต้องช่วย เพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยก้าวข้ามผ่าน ปัญหา หรือว่าอุปสรรคของชีวิตเนี่ย ไปให้ได้ โยม ปรากฏว่าพอเราช่วยเหลือไปแล้ว นะเขาก็ขอบคุณในสิ่งที่เราช่วยเหลือ หลังจากนั้นไม่นานก็ขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก นะ แต่ว่าการขอการช่วยเหลือแต่ละครั้งมันไม่ได้มากมาย จนเกินกำลังนะ อาตมาก็ช่วยเหลืออีกโยม ครั้งที่สอง พอหลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีครั้งที่สาม แต่ครั้งที่สามนี่เริ่ม มีเรื่องราว นะเริ่มมีเรื่องราว ของการที่ เราจะช่วยเหลือเนี่ยเริ่มแต่งเรื่อง นะอาตมาก็อดทนแล้วก็ช่วยเหลือ จนมาถึงครั้งที่4โยมแต่งเรื่องขึ้นมาอีก นะเพื่อที่จะให้เราช่วยเหลือ สุดท้ายแล้วอาตมาก็เลย นะถอดประเด็นจับโป๊ะ นะว่า ใครที่ดีกับเราเนี่ย เราควรจะถนอมเขาไว้ จะเรามีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะว่า ใครที่เขาดีกับเราเนี่ยเราควรถนอมเขาไว้ นะควรจะรักษาคำว่าถนอมก็คือการรักษาน้ำใจ รักษาน้ำใจของเขาไว้ให้ดีที่สุดโยม นะใครที่ดีกับเราเนี่ย เราจะต้องรักษาบุคคลนั้นเอาไว้ให้ดีที่สุดแต่มาคิดอย่างนี้จริงๆสำหรับตัวเองนะ คือใครที่ดีกับเราเนี่ยเราจะไม่เอาเปรียบเขา เราจะไม่รบกวนเขา เราจะไม่ทำให้เขาลำบากใจ อาตมาเป็นคนแบบเนี้ย เวลาเจอใครที่เขา จริงใจหรือเขาดีกับเราส่วนใหญ่อาตมาก็ทำแบบนี้ คือจะไม่ค่อยรบกวนใคร จะไม่เอาเปรียบใคร แต่ปรากฏว่าบุคคลที่อาตมาเล่าให้โยมฟังเนี่ย อาตมาพยายามที่จะช่วยเหลือ คือโดยไม่มีเงื่อนไขเลย นะช่วยเหลือง่ายแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะความสงสาร แต่ความสงสารเรามันเลยกลายเป็นจุดอ่อน ที่ทำให้คนเนี่ยอาจจะเอาเปรียบเราได้ในบางอย่าง นะ จนสุดท้ายครั้งที่สี่ คือระยะเวลามันไม่ได้ห่างกัน อาตมาก็เลยแจกแจงให้ฟัง ว่า สิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำมันค้านกัน นะเรื่องราวต่างๆเนื้อเรื่องมันค้านกัน นะ แล้วมีหนำซ้ำนี่ เป็นเหมือนกระบวนการโยม นะ เรียกว่าเป็นเหมือนกระบวนการดึงพี่สาวเข้ามาร่วม นะร่วมวิธีการที่จะแต่งเรื่อง ให้เราเชื่อ <laughs> แต่อาตมารู้ตั้งแต่แรกแล้ว นะ สุดท้ายแล้วก็สูญเสียโอกาส นะ สูญเสียโอกาสแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือสูญเสียมิตรภาพ ไม่ต้องอะไรยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน เมื่อวานนี้มีโยมท่านหนึ่งโทรมาใครก็ไม่รู้ เบอร์โทรมันก็ไม่ได้ขึ้นชื่อ นะ อาตมานี่รับสายเมื่อวานนี้มีโยมโทรมา เป็นเสียงโยมผู้ชาย ถ้าถามอายุฟังจากน้ำเสียง น่าจะไม่เกิน30นะ ฟังจากน้ำเสียงอายุไม่เกิน30โยม อยู่ๆโทรเข้ามาในเบอร์อาตมาก็ไม่รู้เบอร์ใครก็รับสาย ถามบอกว่า เบื้องต้นนะ ตลกดีเหมือนกันโยมมากันแบบแปลกๆนะ บอกว่า หลวงพี่ครับ ผมเก็บโทรศัพท์ได้ นะหลวงพี่รู้จักเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้หรือเปล่า บอกไม่รู้จัก เพราะเบอร์ที่โทรเข้ามามันไม่ขึ้นชื่อก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ของใคร บอกผมเก็บโทรศัพท์ได้ นะเลยถามว่าแล้วอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่ตรงวัดเชิงคีรี โยม เขาบอกอยู่ตรงวัดเชิงคีรี แล้วเขาก็พูดต่อไปอีกว่า ผมอยากจะคืนโทรศัพท์ให้กับเจ้าของเผื่อเขาต้องการ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลวงพี่ให้ใคร มาเอาโทรศัพท์ไปไว้ที่หลวงพี่ได้ไหม อาตมางงมากเลยนะ บอกหลวงพี่ให้ใครวิ่งมาเอาโทรศัพท์ไปไว้ที่หลวงพี่ได้ไหมเพราะว่าอยากคืนเจ้าของเขา เผื่อเจ้าของเขาตามหาเขาโทรเข้ามา ผมจะไม่สะดวก ก็เอาไว้ที่หลวงพี่ก่อน เราก็เลยบอกว่าเราน่าจะไม่สะดวก ในช่วงเวลานี้ เอาเป็นอันว่าฝากคนอื่นไว้ก่อนได้ไหม นะอาตมาก็เลยบอกว่าฝากคนอื่นไว้ก่อนได้ไหม เขาบอกหลวงพี่ไม่มีลูกศิษย์คนไหนวิ่งมาเอาไปเลยเหรอว่างั้นน่ะ ผมจะได้คืนให้เลยเพราะว่าไม่รู้ของใครหล่นผมก็อยากคืนให้เจ้าของเขา แปลกมากอ่ะ อาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นนะ ก็เอาไปฝากไว้ที่วัดเชิงคีรีนั่นแหละ นะฝากเจ้าอาวาสเขาไว้ นะรบกวนเอาไปฝากไว้ที่เจ้าอาวาสวัดเชิงคีรีนั่นแหละ ฝากเขาไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปเอาให้ นะ เขาก็บอกว่าถ้าฝากไว้ที่เจ้าอาวาสวัดเชิงคีรีน่าจะไม่สะดวกอะหลวงพี่ หลวงพี่ไม่มีลูกศิษย์อยู่แถวนี้เลยเหรอ หรือคนรู้จักว่ากันนะ ก็เริ่มแปลกไหมโยมว่าถ้าเป็นโยมเป็นอาตมารู้สึกแปลกไหม นะ ก็เริ่มแปลกแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นมันมีร้านขาย โรตี อยู่แถวโรงเรียนตลิ่งชัน ร้านโรตีร้านนั้นก็รู้จัก เอาไปฝากไว้แถวตลิ่งชันได้ไหม มันก็ไม่ไกลกันจากตรงนั้นนะ เขาก็เลยบอกว่า หลวงพี่ไม่มีคนที่รู้จักอยู่แถวท่าชัยบ้างเลยเหรอ เอาไล่ไปอีกนะ บอกไม่มีคนรู้จักอยู่แถวท่าชัยบ้างเลยเหรอ อาตมาก็เลยบอกว่าจะว่ามีคนรู้จักก็รู้จักอยู่คนหนึ่งแต่ไม่ค่อยสนิทเท่าใด นะเขาเป็นกู้ภัยเคยมาถ่ายรูปให้เวลามีงานที่วัด บ้านเขาขายข้าวสารอยู่ท่าชัย เอาไปฝากไว้ที่นั่นก็น่าจะได้ นะ บอกเอาไปฝากไว้ที่นั่นก็น่าจะได้ นะ เขาน่าจะรับฝากไว้ได้ เพราะว่ามีโอกาสก็คงได้เจอเขา ก็เลยบอกอย่างนี้ เสร็จแล้วโอเคเลยหลวงพี่ถ้าหากว่า มีลูกศิษย์อยู่ตรงท่าชัยคนรู้จักกันอยู่แถวท่าชัย นั้นเดี๋ยวผมเอาไปฝากไว้ที่ร้านค้า ร้านขายข้าวสารที่ท่าชัย ก็ประมาณว่าตกลงประมาณนี้ พอตกลงกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ถามอาตมาว่า หลวงพี่มีตังค์สัก200ไหม <laughs> โยม ถามอาตมาว่าหลวงพี่มีตังค์สัก200ไหม อาตมาก็เลยถามว่าทำไมหรือ พอดีว่าผมจะขอเงินเติมน้ำมันหน่อย น้ำมันไม่มีไป เสร็จแล้วอาตมาก็เลยถามว่าอ้าว แล้วที่บอกว่าเก็บโทรศัพท์ได้นะคืออะไร เขาก็เลยบอกว่า เอาจริงๆนะหลวงพี่ ผมไม่ได้เก็บโทรศัพท์ได้หรอก แต่ว่าเจ้าของโทรศัพท์เขาเนี่ยเอามา จำนำ ไว้ที่ผม พอดีรถผมน้ำมันหมด ก็เลยว่าอยากจะขอหลวงพี่สัก200ช่วยให้ใครวิ่งเอามาให้ผมหน่อยได้ไหม ดูสิโยม สามารถให้เขาเอาโทรศัพท์มาจำนำได้นะ แต่ ไม่มีเงินเติมน้ำมัน ที่เขาเอาโทรศัพท์มาจำนำได้แต่ไม่มีเงินเติมน้ำมัน เสร็จแล้วเขาบอกว่ามีคนเอาโทรศัพท์มาจำนำเขาไว้ เขาก็เลย รับจำนำ เจ้าของโทรศัพท์ นะแต่ไม่มีเงินเติมน้ำมัน แล้วก็ยังนึกอยู่ว่าอ้าวแล้วถ้าเข้าโทรศัพท์มาจำนำแล้วทำไมจึงโทรหาอาตมาเหมือนคนรู้จักหรือทำท่าเหมือนรู้จักกันหรือยังไง <laughs> อาตมาก็เลยบอกว่า เริ่มต้นจากการโกหก ในเมื่อเริ่มต้น ด้วยการคุยกันอย่างโกหก เบื้องปลายมันก็ไม่น่าเชื่อถือหรอก นะ อาตมาไม่สะดวก เขาก็พยายามตื้อ นะที่จะให้อาตมาช่วยเหลือ อาตมาก็เลยบอกว่าอาตมาไม่สะดวกแล้ว ขออนุญาตนะ แล้วก็กดวางสาย นะ เนี่ยโยมดูว่าสังคมที่มันเปลี่ยนไปนะ นี่ขนาดอาตมาอยู่วัดเฉยๆนั่นนี่นะ ยังเจอเหตุการณ์ลักษณะอย่างเนี้ย แต่อันนี้ไม่น่ากลัว เพราะว่า มันเป็นการขอซึ่งหน้า แล้วก็ไม่ได้มีทำเล่เพทุบายที่จะหลอกอะไรมากมาย นะ คือไม่รู้ว่าลำบากจริงหรือไม่ลำบากจริง อันนี้ไม่รู้เลย แต่ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นนะโยม เริ่มต้นจากความจริง นะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกเนี่ยไม่แน่นะ อาตมาอาจจะอยากช่วยก็ได้ ถ้าเดือดร้อนขนาดนั้นแต่ว่าเริ่มต้นจากประโยคโกหก ดังนั้นอาตมาจึงกล่าวเป็นคติธรรมในเช้าวันนี้ที่ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังที่บอกว่า ถ้าเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์เนี่ยเราจะไม่สูญเสียใคร เนี่ยยกเป็นประเด็นขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังเลย ถามว่าถ้าคนที่โทรหาอาตมาเมื่อวานเจตนาเขาบริสุทธิ์ตั้งแต่แรกนะ โยมเชื่อไหมที่ใสอย่างอาตมาเนี่ย ไม่ได้โม้นะ เผลอๆอาตมาจะวิ่งไปด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป เพื่อที่จะช่วยเหลือเขาถ้าเขาลำบากจริง เพราะว่าเชิงคีรีแค่นี้ไม่ไกลหรอก นะขับรถ10 นาที ไม่ถึงซ้ำ ก็ถึงแล้ว โยม วิ่งรถไปไม่ถึง10 นาทีอาตมาว่าแค่เชิงคีรีแค่นี้นะ ไม่ถึง10 นาที ก็ถึงแล้ว ถ้าเริ่มต้นด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ย เผลอๆเมื่อวานเขาได้รับการช่วยเหลือจากอาตมาไปแล้ว ถ้าเขาเดือดร้อนจริง แต่ เขาไม่ได้เริ่มต้นจากเจตนาที่บริสุทธิ์เห็นไหมโยม เขาเริ่มต้นจากความไม่จริงใจตั้งแต่แรก นะ เลือกที่จะโกหกสร้างเรื่องอะไรต่างๆมากมาย เมื่อมันเริ่มต้นจากการโกหกสร้างเรื่องมากมายสุดท้ายมาร้องขอให้ช่วยเหลือ ถามว่าเริ่มต้นจากการโกหก การร้องขอให้ช่วยเหลือนั้นก็เป็นโมฆะ มันไม่น่าเชื่อถือ โยม มันไม่น่าเชื่อถือเลยเมื่อเริ่มต้นจากการโกหก สุดท้ายถ้าเขาเดือดร้อนจริงนะสมมุติเมื่อวานเนี่ย ถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆเขาก็สูญเสียมิตรภาพ สูญเสียโอกาส นะ ดังนั้นคติธรรมเช้านี้ที่อาตมากล่าวโยม ดังที่อาตมากล่าวว่าถ้าเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์เราจะไม่สูญเสียใคร แต่ว่าบุคคลเหล่านั้นนั่นแหละที่ไม่จริงใจ โยม จะสูญเสีย เรา อันนี้คือเป็นประเด็นสำคัญเลยญาติโยมทั้งหลาย คืออย่างนี้ไม่น่ากลัวหรอก นะถ้าเจอคนลักษณะอย่างนี้โทรมาลักษณะนี้ไม่น่ากลัวเพราะมันพิสูจน์ได้ เราสามารถพิสูจน์ได้ แล้วมันอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันพิสูจน์ได้โยมต่อให้เขาหลอกลวงก็ไม่เป็นไร มันพิสูจน์ได้ นะ ไอ้ที่น่ากลัวโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยน่ากลัวคนเฒ่าคนแก่เนี่ยโทรมานะติดต่อจากอะไรนะธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่ นะเปิดบัตรเครดิตเปิดบัญชีเลยเนี่ย นะ จริงๆไม่น่าเชื่อนะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ ยังสามารถหลอกลวงคนอื่นได้โยม ไม่น่าเชื่อ ที่บอกไม่น่าเชื่อเพราะว่าโอ้โห ข่าวมันแพร่สะพัด แล้วมันก็ใช้มุกเดิมตลอดอะนะมีสองอย่างก็คือธนาคาร สาขาใหญ่เปิดบัตรเครดิต ธนาคารตัดมาก็คือมีพัสดุ นะที่เขียนเป็นชื่อเรา แค่นั้นแหละมีสองอย่าง ที่ใช้หลอกในยุคปัจจุบันเนี่ย แต่คนก็ยังโดนหลอกกันเยอะเหมือนกันโยมทั้งที่มันก็มีอยู่ไม่กี่มุกอะ 2-3 มุกแค่นั้นเนี่ย ที่จะเอามาหลอกผู้คนต้องระวังนะโดยเฉพาะผู้สูงวัยที่ฟังวิทยุอยู่นะโยม นะเวลามีเบอร์แปลกเข้ามาโทรให้ทำนู่นทำนี่ทำธุรกรรมต่างๆถามข้อมูลส่วนตัวอะไรก็ตาม อย่าเผลอโยมตั้งสติให้ดี นะ อย่าเผลอทำตามที่เขาบอก นะอย่าเผลอกดนู่นกดนี่ นะไม่งั้นจะเสียทรัพย์ เอาถือเป็นคติธรรมนิดหนึ่งแล้วก็ เป็นเรื่องเล่าเตือนใจญาติโยมทั้งหลายด้วยกัน เนาะเอาเป็นอันว่าย้ำว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ไม่ต้องกลัวอะไร แล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะสูญเสียใครไป ถ้าเราจริงใจ นะส่วนคนที่เขาไม่จริงใจกับเราเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะแพ้ภัยตัวเอง นะกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น วันนี้ดูเวลาหมดแล้วโยม นะยังไงขอให้ทำงานมีความสุขนะวันนี้ นะตื่นเช้ามาเนี่ยบางคนตื่นนะเตรียมตัวแล้วอาบน้ำอาบท่า นะหุงหาข้าวปลาอาหารเตรียมกินข้าวไปทำงานแล้ว ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขแล้วกัน เรียนรู้เท่าทันโลกแล้วกันเนาะ นะทำงานให้มีความสุขสนุกกับการทำงานวันนี้เวลาหมดแล้วท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร